สวัสดีค่ะ พบกับครูยุ้ย ครูพี่เลี้ยงเด็กพิเศษนะคะ วันนี้ครูจะมาอธิบายศิลปะบำบัดค่ะ ว่ามันคืออะไร ศิลปะบำบัดเนี่ยคือการใช้กิจกรรมทางศิลปะ เพื่อค้นหาข้อบกพร่องความผิดปกติบางประการของกระบวนการทางจิตใจ และใช้กิจกรรมทางศิลปะที่เหมาะสมนะคะ ช่วยในการบำบัด รักษา และฟื้นฟู สภาพให้ดีขึ้นค่ะ เรามาเรียนรู้ประโยชน์ของศิลปะบำบัดกันนะคะ ศิลปะบำบัดเนี่ยมีประโยชน์ในด้านการพัฒนาอารมณ์ สติปัญญา สมาธิ ความคิดสร้างสรรค์ รวมทั้งการช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก ช่วยเป็นการกระตุ้นการสื่อสาร การเสริมสร้างทักษะทางสังคมด้วยนะคะ มีการใช้สื่อที่หลากหลาย เช่น การวาด การระบายสีภาพ การฉีก ตัด ปะ กระดาษ ให้เกิดเป็นเรื่องราว หรือเกิดความคิดสร้างสรรค์จากจินตนาการของเด็ก รวมไปถึงการปั้นให้เป็นรูปร่างรูปทรง หรือเป็นเรื่องเป็นราวตามจินตนาการของเด็ก